เรามาดูวัยรุ่นกินแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์
อืม
เคี้ยวให้มันมีเสียงเลยนี่
เนื้อตับจมตอนนี้ก็อร่อยมากเลย
สดน้ำซุปแบบเออ
นี่จะปอดกับอะไร
ไม่แบบสดแบบ อย่างเงี้ย
อ๋อ
ให้กินกินพริกโชว์หน่อย เออกินพริกนะครับนี่กินพริกนะครับ เออเอามือ
อือหือหวาน แหม
สดแบบให้มันมีเสียงแบบ อย่างเงี้ย โอ้ อร่อย
อืม
ร้อนไหม
อืม
ร้อน
ปอดเกือบละลาย
นี่ครับ จานเท่าไหร่วะพี่
สามสิบ
นี่นะ
ถ้าเออถ้าถ้าใส่ไข่เนื้อสามห้า
อู้สามสิบบาทครับ
ไม่ได้เยอะเลย
ซื้อกลับไปฝากน้องไหม
สามสิบบาท
เออ
แล้วลุงถ้า ถ้าน้องเองรักกันนนท์ให้รักไหม
มันก็ต้องอยู่ที่มันด้วยแหล้วมันจะรักไหมล่ะ
เนี่ย
สดแบบดังๆอ่ะ เอา อู้
เสือไปโรงพยาบาลเลยปอดละลายร้อนจัด
มาเด้อพี่น้องมากินข้าว
มาเด้อ นี่อยู่กับช่องพากินครับ กินหมดไหมนี่ ฮะ กินไข่ด้วยวะเนี่ยไข่อ่ะกินไข่ด้วยเร็ว เออนั่นแหละ
พี่นนท์รถดั้มซิ่งพากินครับ
ครับเออ
แบกเข้าไป
เอาหีแดกเข้าไปแน่ <laughs> โอ้
โอ้โหคำใหญ่ด้วย
อือหือ
อัดกอง อัดกล่องอู้พี่เต็มใครหมดก่อนคันครับนี่เอาเอาเอา
เองสู้โรงโม่พี่ไม่ได้อะไรต่อ
เอาถ้าหมดถ้าหมดก่อนพี่เต็มจะเลี้ยง วันนี้อยากกินอะไรเอา
แต้มเลี้ยงไง
เออเอา แต่ยังไงพี่แต้มก็หมดก่อน
ไม่รีบ
แน่
อ๋อกินเรื่อย
เอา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 เร็ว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 
อู้ดูมีพริก
อู้ไหน
อู้พริก
คำใหญ่เลยวะ
พี่น้องพริกเด้อ ไม่ใช่ของหวานนะไม่ใช่น้ำตาลนะพริกนะ
โอ้
แสบถึงซวง
มาเด้อพี่น้อง
ๆใส่มี
ให้แสบถึงหีแน่
เร็วเร็วรีบกิน
มัม
อ๋อมโอ้
อืม
คำใหญ่จัดอู้เมื่อกี้ อ่า อันนี้
คือแต้มอีแหลกมั้ย
แต่อีกแรก ไม่ได้ซดน้ำซุปสู้เขาไม่ไหว อันนี้
อืมอืมอืมนะ
กินทำไมต้องกินคำใหญ่ด้วยกินคำเล็กๆไม่ได้หรอ
เอามันเยอะเกิน
อ๋อ
มั่ม
ว่าทำไมพี่แต้มกินไม่กลืนเลยเอ้ยไม่เคี้ยวเลยเนี่ย
โรงโม่อยู่ในท้องแล้วทำไมต้องเคี้ยว
อันนี้เขาเรียกว่าไม่เคี้ยวเหรองับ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 
ด้วย เงียบเงียบหน่อยเดียวเองแล้วก็กลืน
อืม
พริกอะไรวะ น้ำซุปนี่อร่อยมาก
ใช่ไหม
หวานแบบ
<laughs> คุณไม่ได้ไปรอบต่อไป ตาแต้มหมดแล้วครับ ใช้เวลาไปสามนาที กับอีก เดี๋ยวเรา อ่ะ ยังไม่หมด อ่ะสี่นาทีละ ใช้เวลา
พี่แต้มจะมีโรงโม่ด้วยไง
สี่นาทีครับ สี่นาทีถ้วนหมดจาน อ้าวอีกชดน้ำซุปต่อท้าย
เยอะนะครับ
เกือบสำลัก สัตว์ยกที่หนึ่งเลยมึงเกือบสำลัก
เยอะด้วยกันดีเลย
เยอะนะ
เกือบสำลักเลย นู่น
ร้อนมันไปแบบนี้
เฮ้ย ลองเอาส้อมตักน้ำซุปดูสิ
อืม นิดนิดหน่อยหน่อยๆก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เออ อู้ดูคำใหญ่ไหมวะ
เฮ้ยเหี้ย
กินอะไรคำใหญ่นะ
พริกหมดแล้วแม่เมื่อกี้ใส่แต่เป็นเยอะดิ
เอาตักใส่เพิ่มมา ใส่พริกเยอะๆเลย ชอบกินพริกไม่ใช่หรอ
ใช่ เป็นการแสดงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบนะพี่น้อง
อ่า
พอปิด
พริกนี่
พอปิดกล้องปุ๊บให้พาไปโรงพยาบาลหน่อยพี่
<laughs> อย่า
กินแบบแค่เม็ดอย่างเดียวไม่ต้องใส่ข้าว เอาลองดูสักเม็ดหนึ่งไหม
โอ้ ไอต่อ
กินได้ไหม กินได้ไหม
เสียท้องหมดไอต่อ
อืม อร่อย
เอ้ย
กินพริกออกจมูกได้ไหม <laughs> กินพริกออกจมูกไง
<laughs> ได้ไหม
อืม
มัน ถ้ามันไกลกว่านี้ก็ได้ใช่ไหม
อืมได้
เออว่ะแล้วไกลกว่านี้อีกได้ไหม
ได้
สุดแล้ว
ไม่ ก็อะไรก็ได้นะ
เดี๋ยวผมโปรโมทร้านให้นะครับ ร้านอร่อยมากครับ
ได้ว่าไม่ต้อง
เอาร้านชื่อร้านอะไรครับ
คือร้านอาหารตามสั่งครับ แน่ <laughs> ก็นั่นนะ
ไปแล้ว
ก็อย่าลืมมา
ครับ
อุดหนุนป้าเขานะครับ
อ๋อครับ
อยู่สายโทซีครับทางเข้าเขื่อนอ๋อสายสายตรีสายตรี
อ๋อ
ไปไปรุ่น
แน่ไปไหน
นี่แมคโคร
อย่าพึ่ง
แมคโครอยู่ตรงนี้เองค่อย
จ่ายตังค์เลยเนาะ
เดินไปตามแมคโครขุดอยู่ตรงนี้เองประมาณห้าโลเดินไปเนี่ย
ผมเริ่มไปละอืม
เอ้ต้องล้างจานก่อนดิเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้จ่ายเงินต้องล้างจานก่อนตรงนี้สองใบในร้านนี่ห้าพันใบ
หัว
โอ้ยัดแต่ละคำ <laughs> ไม่สงสารปากตัวเองเลยโอ้มีข้าวไปฝากน้องอะไรนะอยู่ชลบุรี
น้องกัน
น้องกันอ๋อไม่ใช่เขาเป็นผู้ชายป่ะ
ชื่อผู้หญิง
ใช่ไหม
ชื่อกัน
ฮะแล้วเขาได้ติดตามช่อง
ชื่อกัน
YouTube ไหม
กัน
บอ
น้องกัน
เมื่อวานมีการแคปมาดูหน่อย
อ่ะ
ตอนที่ว่าสัมภาษณ์อยู่ร้านปะยางนั่นแหละ
อืม
น้องกัน
แล้วใครจีบใครก่อน
ทางนั้นอย่างนั้นมันคือ
เอ้ยแล้วคบกันไหน
ไอ้ยึดกันได้ไงเนี่ย
แล้วแล้วคบคบกันยัง
จบแล้ว
คบแล้วนะ
ตั้งสถานะเมื่อวาน
ใช่ไหมโอ้อิจฉาคนมีไฟ
ว่าพี่แต้มเจ็บท้องอ่ะ
เออบอกแล้วอย่ากินอย่ากินใครยั่ว
หมอจ๋า
หมอจ๋าอยู่ไหนจ้าหมอแน่
เรียกรถโรงพยาบาลไหม
เรียกรถโรงพยาบาลไหม
โอ้กินข้าวไปสิบนาทีเลยอะ
ไปลูกอยู่บนนโรงพยาบาลนั่งอยู่ไกลด้วย
เคยกินข้าวเยอะสุดกี่จานฮะ
โอเค ชานเดียวแค่นั้นแหละ
โอ้กินอะไรน้อยนะตำรวจมาแล้ว
มือถือตำรวจมาแล้ว
วิ่ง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 โอ้
ครับ
โอ้กว่าจะหมดจาน
อืมบอกครับ
โอ้
อืมพอแล้วครับ
รู้สึกลำบากจริง อิ่มแล้วอ่ะ กินให้หมดนะเนี่ยเขาอุตส่าห์ปลูกข้าวชาวนา
ไม่ต้องกินพริกก็ได้โตพี่เกียจพาไปโรงพยาบาล
เออ เอาใส่ เอาใส่ด้วย
มัม
มัน
เดี๋ยวจะไปหาอาจารย์ชู
เร็ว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 
เฮ้ยเร็ว
ชูลูกอีสาน
งั้นครูสามไม่โคซิ่งไงน้อง
เมื่อกลับรถมารับ
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ ยกสดเลยนี่เอายกสดเลย อืม อุ้ยอร่อยถึงกันยกสดบาท เออ